สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ ให้กับชาวธาตุดินนะคะพฤษภกันย์มังกร ประจำเดือนมกราคม 2564 นะคะ ชาวราศีมังกรนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 ธันวาคมถึง 21 มกราคมค่ะ ชาวพฤษภนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 เมษายนถึง 21 พฤษภาคมนะคะ และชาวกันย์นะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 สิงหาคมถึง 21 กันยายนนั่นเองนะคะ ก็ชาแนลนี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกค่ะ วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทยนะคะ การอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรใน EP นี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้เนาะ บางเคสอาจจะสลับกันได้ค่ะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นนะคะ ไม่แนะนำให้เพื่อนๆดูเพื่อเป็นแนวทาง ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ ในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวทั้งหมดนี้นะคะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นในความสัมพันธ์จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวค่ะ สำหรับชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะคะ ไม่ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะคะ โปรโมชั่นการดูดวงส่วนตัวนะคะ ต้อนรับปีใหม่เนาะ ไม่มีโปรโมชั่นพิเศษ มีส่วนลดพิเศษนะคะ ให้ทั้งแบบแพ็กเกจพิมพ์ตอบ แล้วก็ทั้งแบบโทรไลน์นะคะ ก็สามารถ add Line ID เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือว่าขั้นตอนการดูดวงกันก่อนได้นะคะ หรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ ไมค์ก็พิมพ์ไว้ให้แล้วนะคะ ก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ไว้ด้วยเนาะ สำหรับนะคะในเรื่องราวของไพ่ทาโร่นะคะ ไมค์ก็เปิดไพ่ให้นะคะสำหรับชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรเปิดให้เรียบร้อยแล้ว 10 ใบค่ะ อดีตปัจจุบันอนาคตแล้วก็รวมถึงคำแนะนำ1ใบนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าในอดีตที่ผ่านมานะ ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะคะ คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ค่ะ ใบที่1นะคะ ใบแรกได้เป็นไพ่ Temperance ค่ะ ใบที่2นะคะ8ดาบและใบที่3เป็นไพ่1ถ้วยค่ะ ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรคะ คุณอาจจะคุยกับชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ หรืออาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะ หรือว่า อาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก อาจจะคุยกับชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้นค่ะ ไม่รู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมานะคะ ความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุดินค่อนข้างที่จะตัวคุณค่อนข้างที่จะปิดตัวนะ ปิดตัวเพราะอะไรนะคะ เหมือนกับมีกำแพงปิดกั้นตัวเองนะคะ ยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจเพราะว่า อาจจะเพิ่งผ่าน สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ที่แย่มานะคะ แล้วก็เหมือนกับมันอยู่ในช่วงเวลาของการเยียวยาหัวใจนะคะ Temperance เหมือนกับอยู่ในช่วง พักนะคะอยู่ในช่วงรักษาบาดแผลหัวใจของตัวเองเยียวยาหัวใจของตัวเองนะคะถามว่าในอดีตที่ผ่านมามีคนเข้ามาไหมนะคะมีค่ะไพ่หนึ่งถ้วยนะคะมีคนเข้ามาแต่ตัวคุณอะเหมือนกับยังไม่พร้อมนะคะ8ดาบยังไม่พร้อมที่จะมีใครยังอยากที่จะ พักในเรื่องราวของความรักไว้ก่อนนะคะพักเพื่อที่จะเยียวยาหัวใจของตัวเองนะคะพักเพื่อที่จะ เขาเรียกว่ารักษาบาดแผลนะคะให้มันหายดีก่อนนะคะตัวคุณยังไม่พร้อมแล้วก็มีกำแพงที่สูงมากๆเลยทีเดียวนะคะใครเข้ามาก็เหมือนกับคนใหม่ๆที่เข้ามาทำความรู้จัก กับคุณนะคะก็ไม่สามารถที่จะฝ่ากำแพง หัวใจของคุณเข้ามาได้นะคะเพราะตัวคุณยังไม่พร้อมนั่นเองเนาะอันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมานะคะในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ในเรื่องราวของความรักสำหรับของชาวราศีธาตุดินพฤษภกันย์มังกรในช่วงเดือนมกราคม 2563 จะเป็นอย่างไรนะคะไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่ The Magician ค่ะใบที่2นะคะได้เป็นไพ่2ดาบและใบที่3ค่ะได้เป็นไพ่10ดาบนะคะชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรคุณอาจจะคุยกับชาววันพุธค่ะหรือคนคนนั้นอาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะหรืออาจจะเป็น ชาวธาตุลมค่ะมิถุนตุลกุมคุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะคะ ไม่รู้สึกว่าในช่วงเดือนมกราคมนี้จะมีคนเข้ามานะมีคนเข้ามาหาคุณนะคะแล้วก็คนคนนี้นะคะอาจจะเป็นคนเก่งเป็นคนทำงานเก่งเป็นคน เขาเรียกว่ามีความสามารถนะคะแล้วก็เป็นคน หน้าตาดีด้วยซ้ำอาจจะเป็นชาวต่างชาติด้วยนะคะนะอาจจะเป็นคนที่ทำอาชีพเกี่ยวกับหมอพยาบาลนะคะนักบินนะคะนะ หรือว่าคนที่มีเขาเรียกว่า มีความรู้ทางวิชาชีพนะคะตรงนี้นะคะเข้ามานะคะ เริ่มต้นทำความรู้จักกับคุณแต่ไม่ยังมองว่าชาวธาตุดินน่ะยังคงไม่พร้อมนะคะถึงแม้ว่าจะมีคนเข้ามาก็เถอะเนาะ2ดาบนะคะ10ดาบนะคะเมื่อหักลบกันก็จะได้ไพ่8ดาบใบนี้นะคะเหมือนกับในอดีตที่ผ่านมานะ มันรู้สึกว่าชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรยังไม่พร้อมที่จะมีความรักใหม่ยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจให้กับใครนะคะตัวคุณยังจมอยู่กับ ความเจ็บปวดครั้งเก่านะคะเหมือนกับ ยังมีความแบบปิดกั้นนะคะยังมีกำแพงนะคะยังปิดกั้นไม่เปิดรับไม่เปิดใจนะคะ ถ้าหากว่าเขาจะเข้ามาโดยการเป็นเพื่อนอะไรเงี้ยได้ แต่ถ้าเข้ามาโดยที่จีบคุณ แล้วก็หวังในเรื่องราวของความสัมพันธ์ หมายมองว่ายังไงก็ตามชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรก็น่าจะยังไม่พร้อมจริงๆนั่นแหละนะคะเนาะ อันนี้ก็คือแนวโน้มนะคะ แล้วก็สถานการณ์ต่างๆในช่วงเดือนมกราคม 2564 นะคะ ก็ถ้าหากว่าใครที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วนะคะ ก็สามารถสคริปต์ข้ามผ่านคลิปนี้ได้เลย แสดงว่าหน้าไพ่นี้ไม่ใช่เรื่องราวของคุณนะคะ ไม่ต้องคิดเยอะคิดมากนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรจะเป็นอย่างไรนะคะ ไม่ขออนุญาตบอกก่อนว่าเอาคำมันคืออนาคตนะ อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรือว่าอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ค่ะ ดังนั้นนะคะแนะนำให้ใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมด้วยค่ะ เอาคำใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่ควีนถือดาบค่ะ ใบที่2นะคะ เป็นไพ่ไฮโลแฟนนะคะ แล้วก็ใบที่3ค่ะ ได้เป็นไพ่ ไนท์ถือไม้เท้า หรือว่าอัศวินถือไม้เท้านั่นเองนะคะ ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรอาจจะคุยกับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภอาจจะคุยกับชาวธาตุลมมิถุนตุลกุม คนคนนั้นอาจจะเป็นชาวต่างชาติได้นะคะ หรืออาจจะเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูค่ะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้น เอาคำของความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร ไม่มองว่าตัวคุณเหมือนกับไม่พร้อมจริงๆนั่นแหละนะ ยังไงก็ตามไพ่ของคนโสดก็ยังขึ้นมาอยู่นะคะเนาะ ตัวคุณเหมือนกับ ยังอยากที่จะเป็นโสดอยู่ บางคนถึงขั้นกับไปบวชเลยก็ได้นะคะ เหมือนกับบวชแล้วก็เหมือนกับตั้งปณิธานกับตัวเองว่าจะไม่เอาแล้วในเรื่องราวของความรัก อาจจะ ผ่านความผิดหวังเสียใจที่รุนแรงมากๆนะคะ จนทำให้ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรบางคนเนี่ยนะคะ เหมือนกับถ้าหากว่าเป็นผู้ชายก็อาจจะมีความคิดที่แบบบวชไม่สึกเลยก็ได้ หรือถ้าเป็นผู้หญิงก็อาจจะตั้งปณิธานกับตัวเองเลยว่าจะแบบว่าจะ ยังไม่ จะไม่มีคู่จะไม่มีความรักนะคะ เพราะว่าในอดีตที่ผ่านมาหมายมองว่าน่าจะเจอความผิดหวังเสียใจอย่างรุนแรงมากๆนะคะ ตัวคุณเหมือนกับว่าใครที่กระโจนเข้ามา คุณจะพร้อมที่จะแบบถือมีดแบบฟันแบบ กันทุกวิถีทางไม่ให้เข้าหาคุณได้เลยอะค่ะ นะคะ ตรงนี้ไม่มองว่ามันจะ คือไม่มองว่า ในด้านความคิดอะค่ะของชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร เขาอาจจะคิดว่าการที่ไม่มีรัก เท่ากับไม่มีทุกข์ เหมือนกับที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์อะค่ะ มันอาจจะเป็นการป้องกัน อาจจะเป็นการเซฟหัวใจตัวเองอีกวิธีหนึ่งโดยที่ไม่เปิดใจ ไม่ยอมรับ ไม่รับรัก ไม่เปิดใจให้ใครเลย ถ้าไม่มี เหตุมันก็จะไม่มีผล ถ้าไม่เปิดรับใครใหม่ เข้ามาในหัวใจ ไม่มีความรักก็จะไม่ผิดหวังในความรัก อาจจะคิดแบบนี้ก็ได้นะคะสำหรับธาตุดินบางคนเนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ทาโร่อยากจะแนะนำอะไรในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรค่ะ ไม่เปิดไพ่ให้คำแนะนำหนึ่งใบได้เป็นไพ่เด็ดค่ะ ไพ่เด็ดใบนี้เข้ามาบอกว่าในเรื่องราวของความรักอะค่ะ มันก็เหมือนการเกิดแก่เจ็บตายเนาะที่ทุกๆคนจะต้องพบต้องเจอ ดังนั้นค่ะสำหรับชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกร หมายมองว่ามันเป็นสัจธรรมนะ สำหรับความรักมันก็มีทั้ง สมหวังผิดหวัง มีทั้งเสียงหัวเราะแล้วก็มีคราบน้ำตา ดังนั้นนะคะ การที่คุณปิด กั้นตัวเองอะ หมายมองว่ามันไม่ได้เป็นการแก้ไขปัญหาที่ต้นเหตุนะคะ มันอาจจะเป็นการแก้ไขปัญหาที่ปลายเหตุ แล้วก็มันอาจจะเป็นการแก้ไขปัญหาที่ไม่ถูกต้องด้วยซ้ำไป คนเราอะค่ะมีคู่กันทุกๆคน แต่คู่ของเราจะมาณช่วงจังหวะแล้วก็เวลาไหนของชีวิตมากกว่า ดังนั้นค่ะ เมื่อเรื่องราวความรักที่ผิดหวังมันได้ผ่านพ้นแล้วก็จบลงไปแล้ว ก็จงปล่อยให้มันผ่านไป เหมือนกับไพ่เด็ดใบนี้ไพ่เด็ดใบนี้เข้ามาบอกว่าความรักอะมันได้ตายจบลงไป แต่มันก็สามารถที่จะเกิดขึ้นผลิดอกใหม่ เหมือนตายเพื่อที่จะเกิดใหม่ จบความสัมพันธ์ที่แย่ๆเพื่อที่จะเริ่มความสัมพันธ์ใหม่ ก็ได้นะคะนะ ก็ไม่มองว่า ความรักเป็นสิ่งสวยงามนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้น อาจจะเจ็บปวดบ้าง อาจจะผิดหวังเสียใจ หรือสมหวัง หรือมีความสุขบ้าง มันก็น่าจะเป็นเขาเรียกว่า เป็นประสบการณ์ที่จะทำให้คุณเนี่ยเติบโตขึ้นอีกขั้นหนึ่งในชีวิตนะคะ ตรงนี้เนาะ ก็ เปิดใจดีกว่านะคะ อย่างน้อยๆนะคะ เราก็ได้เรียนรู้แล้วก็ เขาเรียกว่า ได้มีประสบการณ์ ในเรื่องราวของ ความรัก ได้รับความรัก ได้มอบความรัก ได้เสียใจ ได้รู้จักการเสียใจ ได้รู้จักการผิดหวัง ได้รู้จักการสมหวัง ได้รู้จักการ มีความสุขนะคะ ตรงนี้ไม่มองว่ามันเป็นสัจธรรมของชีวิตมนุษย์นะคะ ที่จะต้องผ่านในทุกๆคนเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ แต่ว่าถ้าหากยังไม่พร้อมก็ไม่เป็นไรค่ะ เราก็เปิดใจ ได้ณช่วงเวลาที่เราพร้อมนะคะ ตรงนี้นะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆ เป็นกำลังใจให้ไมค์มาตลอดนะคะ สำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอด Line ID เข้ามาสอบถามรายละเอียดหรือว่าขั้นตอนการดูดวงกันก่อนได้นะคะ หรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ไมค์พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไมค์อัปเดตขึ้นมานะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ